มาแล้วครับพี่น้องเปิดกล้องน้ำกับท่านครับ นี่ครับผมโอ้ย ฮอตครับฮอตครับช่วงนี้ ถ้าเบิ่งคนวัดวืดนะครับผม ถ้าเบิ่งคนวัด สวัสดีครับผม มาพบพ้อกันอีกเช่นเคยครับ กับไม้นี่ครับ กลางเว้นแดดเปรี้ยงๆครับง่ายออกจากไม้นั่นมากครับผม นี่เป็น ถ้ามันหลายนาทีกับชีต่ออีกอีพีหนึ่งเนาะครับ ไม้บ้านได้บ่เนี่ย บ้านคลองสิบสองครับผม ตรงหน้าสมพรครับหน้าสมพรอยู่นี่ครับ กะยังแดดอยู่ครับแต่ว่า กะกล้องตั้งในห่มได้ครับ มาเบิ่งป่าครับ ป่าคลองนี่ นี่ครับตอนนี้แล้วครับผม เริ่มเริ่มขยับ ได้โตแล้วครับ มาถ้าเบิ่งคนวัดวืดครับผม เอาละครับผมเดี๋ยวตั้งกล้องจะเข้าครับ เดี๋ยวจะได้ลุยกันต่อครับ มาแล้วครับพี่น้องเปิดกล้องน้ำกับท่านครับ นี่ครับผมโอ้ย ฮอตครับฮอตครับช่วงนี้ ถ้าเบิ่งคนวัดวืดนะครับผม ถ้าเบิ่งคนวัดวืด ต้นเลือดไอ้เพิ่นเนี่ย เบิ่งเพิ่นสิวัดวืดครับ ตะกัว น่าจะประมาณห้ากรัมแล้วครับผม น้ำเบาๆครับน้ำค่อยๆครับ เนี่ยก็เลี้ยวครับตากแดด ยังมาท่านในวัดอยู่ดิ เขาถาเบิ่งคนวัดเวือดอยู่นั่นน่ะ โอ้แดงได้บ่อน จอด ยามเว้นก็กินยากนะเจ้าน้อยครับ สิไหวหรือกระตุ้นตลอดเนี่ย หมด จอดแล้ว จอดครับพี่น้องจอด จอดวะ เอ้า นี่ยังมาบ่ขึ้นซ้ำโอ้ย เสียหายหลายแสนพี่น้องเอ้ยป่า อ่ะ คุณลูกมันสิเข่าต่อวะปลาตกน้ำครับพี่น้อง เดี๋ยวเบรกก่อนครับจะเข้าครับยังเข่าอยู่พี่น้อง ท้องอ้วนกลมเด็กเลยครับ แต่ผู้นั้นยังวัดวืดอยู่คือเก่าครับ เดี๋ยวรอบเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นวัดครับ สิวืดบ่งวดนี่ จักแม่นบ่แม่นพี่น้องเอ
แมนแมน้
ยได้ปลา เบิ่งกันตัวนี้ครับ ใส่งามๆครับตัวนี้ อันนี้งามครับท่องกว่า
รถเบ็ดผมมาหันพี่น้อง
มาเนี่ย <laughs> วัดวืดซ้ายวืดขวาครับเอ้ย เอาครับปลาเริ่มเข้าแล้วครับพี่น้อง ก็จะได้เบิ่งกันยาวๆครับถ้าปลาเข้าครับ ที่เนียนก่อน
โอ้ยากนี่
อ๋อดูแล้ว
ปลาหลุดเบ็ดเขาไปกิน
นี่ครับ
เดี๋ยวเก็บโตเก็บโตรอบนี้เดี๋ยว เตรียมเตรียมส่งเต็มทีเลย
เขาไม่ได้ส่งเต็มที่ซ้ำมันลากไปซัดเลย ทำส่งหลายมันค่ายปะ เดี๋ยว จ่าฝูงขึ้นมาแล้วเงียบบ่ฮึ มอลากครับพี่น้องเอ้ย พ่วงก็ได้ตัวนี้พ่วงเพิ่นจะตื่น นี่ พวกปรากฏตากแดดพี่น้องเอ้ย มีเวลากลางคืนครับ ต้องเข้าบ้านได้เจ้าหน่อยก็ได้ บ่ต่อวะ ทำไมไม่ต่อ มันไม่น่าเดินหลายครับ เอาปลาไปแช่ครับพี่น้อง นี่แหละครับ โลกว่าๆครับหรือสองโลบุญนักเติบอยู่ครับ จอดบนไกลแล้วครับรถจอดแค่นี้นะครับ มันเขามาบ่ได้มันเละทางนี่ ก็เลยจอดนอกๆ จอดอยู่นะครับ หน้าพ่อใหญ่ ลูกหลานมาหาอยู่หาปลาเด้อครับ จะทายไก่สวงเด้อ หาอยู่หากินจะซื้อดอกครับ มาตกปลากดครับผม เดี๋ยวขออนุญาต เอาปลาใส่ถุงแช่ก่อนครับผม ติดตามไปเรื่อยๆครับจะได้หลายตอนได้ไหมนี่ ลุยครับฝนกำลังลงเม็ดครับ จะได้เก็บกล้องอีกคือเก่าแล้วครับผม ปลากำลังเข่าครับ นี่ฝ่ายนี่รอบสองมาแล้วครับนี่แต่ว่าฝนลงเม็ดก่อนครับพี่น้อง สมสื่อพายุอลีครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บขากล้องเก็บกล้องก่อนครับ ฝนลงเม็ดครับผมเดี๋ยวจะได้ ส่งงานกันทีเดียวครับผม โอ้ยอุปสรรคครับก็คือฝนนี่แหละครับผมตั้งกล้องบ่ได้ แต่ตกปลานี่เขาใส่เสื้อกันฝนครับ รอติดตามนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ อ่าอย่าลืมกดไลค์กด แชร์นะครับผม ฝากกดติดตามครับ รอติดตามครับว่าจะได้หลายบอทริปนี่ อาจจะลงสองคลิปครับ